กลับมาเดินหน้าถ่ายทำละครเรื่องบ่วงตามปกติได้ประมาณ 70% แล้วนะครับสำหรับสาวริต้าศรีริต้าครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เผยว่ามีบทดราม่าเยอะมากแถมยังแอบฟิตหุ่นนะครับเพื่อเตรียมตัวเปิดกล้องละครใหม่อย่างมณีสวาทในเดือนหน้าด้วยส่วนโครงการการกุศลในสาวเจ้าก็ยังคงเดินหน้าทำอย่างต่อเนื่องครับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยคุณริต้าอีนี้เดี๋ยวคุยกันก่อนดีกว่าแล้วกันนะเป็นยังไงบ้าง
กับบทเรื่องบ่วงก็ดราม่ามากแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะเรื่องนี้หุ่นนะคะ หุ่นก็เรื่อยๆค่ะก็มีบ้างแต่ช่วงนี้อาจจะกินเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าค่ะอากาศดีอะไรแบบนี้ค่ะ
โครงการแบบทำผ้าห่มช่วยภัยหนาวอะไรก่อนหน้านี้ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ใช่ ก็ทำผมรักค่ะกับพี่หน่องอะค่ะก็ไปช่วยเฉยๆค่ะไปช่วยออกแบบเสื้อผ้าส่วนตัวของริต้าเองก็ทำอยู่แล้วโครงการ One Love Foundation นะคะก็ทำกับเพื่อนๆก็ยังมีอยู่เรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังมีขายเสื้อกันอยู่เรื่อยๆค่ะก็ไม่หักต้นทุนใดๆแล้วก็เอาเงินเนี่ยเข้ามาในโครงการแล้วก็เพื่อไปบริจาคอีกทีนึงค่ะ ค่ะก็ช่วยไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าเรื่องภัยหนาวที่กำลังเข้ามาคือมีอะไรเราก็ยังมีโครงการนี้เอาไว้ช่วยเอาไว้บริจาคตลอดค่ะ
นอกจากจะออกแบบเสื้อผ้าเพื่อการกุศลแล้วนะครับนักแสดงสาวก็ยังเตรียมผุดธุรกิจเสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วยส่วนที่มีข่าวเมาส์ว่าริต้าเนี่ยแอบคบกับแรปเปอร์หนุ่มขันเงินซึ่งคบหาเป็นแฟนกันถึง10 ปีนี่เจ้าตัวปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่จริงครับ
ขอบคุณนะครับ
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็ต่างมีแฟนนะคะตัวริต้าก็แบบไม่มีทางอะค่ะ
ก็คือไม่ได้คบกันเป็น10ปีอ่ะ
ค่ะ ไม่เคยคบกันเลยค่ะคือเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะคือรู้จักกันมาเรื่อยๆเจอกันอยู่เรื่อยๆเป็นสังคมที่แบบเราต้องเจอกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เคยคบกันเลยค่ะ
เพิ่งจะมาสนิทกันช่วงหลังๆ
เพิ่งจะมาสนิทกันจริงๆที่แบบไปกินข้าวไปดูหนังกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงช่วงนี้จะได้ไปไหนมาไหนกันบ่อยขึ้นนะครับแต่เทศกาลสำคัญอย่างปีใหม่ในริต้าเขาก็เตรียมเก็บกระเป๋าไปเที่ยวต่างประเทศกับแก๊งเพื่อนครับขาดแต่ก็หนุ่มขันนี่แหละครับที่มีงานคอนเสิร์ตต้องรับผิดชอบเท่านั้นแหละครับ
เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ